ามไป
กับผมในนามตัวแทนบริษัทโคโดโมะ
เอ้ยให้ได้เก็บตัวหนึ่งอะแจ็ค
แห่งประเทศฮอด กับผมยินดีอย่างยิ่งที่คุณยงยุทธอุ่นยาว
หาเด็กโกอะแจ็ค
ประธานบริษัท ตุ๊กตาแห่งประเทศไทยได้มา ดูงานของผมในครั้งนี้ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และคิดว่า ท่าน
เอา
จะ
มาจริงมาเนี่ยจริงจริงมา
และ พนักงานของท่านจะได้
กากไอ้มังกรไอ้เหี้ย
ความรู้และ
ตายตายตายสมน้ำหน้า
การ ดูงานในครั้งนี้
หน้ากากมึงดู
จะ มีประโยชน์ต่อบริษัทของ
คนกากมันจะนี่เหรอ
เราทั้งสองคน ในสุดท้ายนี้กับผมขอ
มันใช่เวลาน่ะ
ให้ท่านมา
เอามันไป
เยี่ยมเยียนที่บริษัทของผมอีกนะครับ
นี่ตาย
และ กับผมขอมอบของที่ระลึกให้แก่บริษัทของท่าน
ถ้าตีมันจะได้ไหนเจ๊
คือ โคโดโมครับ
สุดยอดครับผม
โอ้ถ้าอู้ตายตายตายมันจะได้ยินอะไรกัน
อืม
ผมผมในนามตัวแทนของบริษัทตุ๊กตาหมีแห่งประเทศฮอดผมจำกัด กับผมรู้สึกกับผมและพนักงานของผมนะผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งผมที่บริษัทของท่านนะผมที่ได้มาเยี่ยมเยียนและให้คำปรึกษาผมกับผมหวังว่ากับผมจะได้นำความรู้ที่ได้จากการเยี่ยมเยียนของท่านผม ได้นำมาใช้ในเป็นประโยชน์ผมในครั้งต่อไปครับผมและสุดท้ายนี้ครับผม บริษัทผมนะครับ ขอมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้มาเยี่ยมเยียนผมและจะ ขอมอบ ตุ๊กตาหมีที่ชิ้นเสื้อแดงผมไม่ใช่โบแดงนะครับผมให้กับบริษัทของคุณนะครับผม
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ